สร้างทางเลยตรงนี้ ฟังเสียงนกกับเสียง เด็ดผักดีกว่านะพี่น้อง ฟังเสียงข่อยเถอะ พี่ละ สิล่ะพี่น้องบ้านอยู่ไกลป่าไม้ บ่อึดแต่ผักกินจ้ะ ผักป่า บ้านอยู่ชนบทพี่น้องฉันน่ะ ปันอยู่บ้านนอกแหละ ปันอยู่เมืองไทยแหละจ้ะ ในป่าในสวน ดอกอันนี้มันบาน แล้วมันก็โรย มันก็ปลิวมา ผู้ใดเป็นภูมิแพ้ก็ย้อนดอกไม้นี่แหละค่ะ เก็บง่ายสังล้างเลย สังล้างเลย ปะปนกับตำแยฝรั่ง เก็บก่อนก่อนที่เขาจะสูง ก่อนที่ ตำแยมันสิสูงพี่น้อง ของอร่อยบอกต่อ อุ้ย เดี๋ยวนี้คงยากหรอกพี่น้อง โอ้โหยอดบวบเลยตรงนี้ ดูดิยอดอวบมากเลย พาพี่น้องตรงนี้ดิ โอ้โหสุดยอดเลย เนี่ย โอ้โหดูยอดเนี่ยอวบมาก ปะทูดูพี่น้องจ้ะ โอ้ยร่วงไปแล้วโอ้ยเสียดาย เนี่ยอวบมากเลย เริ่มแล้วพี่น้อง คนเดิน ป่า พาหมาเดินเริ่มเสียงมาละ ข่อยก็บ่ว่าหยังแต่ข่อยย้านหมาซื่อๆพี่น้อง ย้านมันแล่นใส่ เพราะว่าเขามาพามาย่างสิ เขาบ่ค่อย ผูกมันน่ะพี่น้อง อ๋อนี่สิอวบมาก ดูดูดูชัวร์ๆนี่ หืมบัวละ ลำนี้อวบมากเลย อืมฟาดปาก ฟาดปากให้แม่ หักไปแล้ว มันกรอบหลายพี่น้อง โอ้พี่น้องจ๋า ดอกฟันสิงโตสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย ฮะ ฉันสิเอาไปแกง แกงกะทิพี่น้องจ๋า เอาทั้งใบเอาทั้งดอกเขาเนี่ยละเอา งามมากเลยอ่ะ ดอกนี่แซ่บด้วยจ้ะ ดอกตูมเขาด้วยจ้ะ อืม ขายาวคัก พี่น้อง สวยมากเลย ขอทั้งใบทั้งอันนี้เลย เนี่ย ดอกตูมเขาแบบ ดอกบานบ่เอา ดอกบานบ่เอาเด้อจ้ะเอาแต่ดอกตูม เอาทั้งใบ ทั้งดอกแซ่บ แกงกะทิ หมาก็ หมาก็กัดกัน งามมากเลย พี่น้องสวยสวย สีม่วง สวยมากเลย <laughs>